สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ วันนี้นี่ก็จะมาพูดถึง คลิปที่เกี่ยวกับภาวะผู้นำนะคะ ที่ท่านจุรินทร์ให้ความหมายภาวะผู้นำที่คำถามของคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะ ว่าความหมายของภาวะผู้นำเนี่ย มันตีความแตกต่างจากคุณสมบัติหรือว่า ข้อแข็งจุดแข็งในตัวบุคคลของคนคนนั้น นะคะ ก็คุณจุรินทร์ก็ตอบคำถาม คุณสุทธิชัยหยุ่นได้ดีนะคะ อธิบายตัวเองถึงภาวะผู้นำแล้วก็คุณสมบัติการเป็นหัวหน้าของคุณจุรินทร์นะคะ ว่า คุณสมบัติจุดเด่นของคุณจุรินทร์ก็คือมีความอดทนนะคะ มีความอดกลั้น ทำงานไม่ค่อยพูดนะคะ หลายๆคนนะคะ คุณจุรินทร์บอกว่าภาวะผู้นำเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเอาปืนไปยิงใคร นะ อำนาจบารมี แล้วก็ภาวะผู้นำอะค่ะ มันมาด้วยกัน บางคนมีทั้ง อำนาจแล้วก็มีทั้งบารมีจึงได้รับการยกย่องสรรเสริญ อำนาจและบารมี มาจาก เป็นผลลัพธ์ของภาวะผู้นำค่ะ นี่อยากอธิบายอย่างนี้เนาะ ไม่ได้พูดถึงใครนะคะ พูดถึงหลักการที่มาที่ไปของคำว่า บารมีเสน่ห์ความเป็นที่รัก เคารพนับถือ นะคะ ว่าในสังคมคนส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นสังคมนักการเมืองหรือว่าสังคมไทยเนี่ย เอ่อ คนเราจะนับถือกันที่อะไรคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ ปกครองระบบ ก่อนประชาธิปไตยเราจะเคารพคนที่ตำแหน่งอำนาจบารมีถึงแม้ว่าคนคนนั้นไม่ได้เป็นคนเก่งแต่เกิดในครอบครัวชาติตระกูล ที่เป็นขุนนางหรือว่าทหารเนี่ยมันเป็นการสืบทอดนะคะ คือพวกอนุรักษ์นิยมอะค่ะ วิธีที่เขามีดำรงตำแหน่งแล้วก็ที่ยืนในสังคมปัจจุบันเนี้ย เอ่อ มาจาก เอ่อ รุ่นคุณพ่อคุณแม่สายเลือดรุ่นต่อรุ่นต่อยอดกัน เราจะสังเกตได้ว่านักการเมืองหลายๆคนในพรรคการเมืองฝากฝั่งของอนุรักษ์นิยมแล้วก็ประชาธิปไตยเนี่ย ก็มาจากการที่สืบทอดสายเลือดนะคะ ว่า เออพ่อเคยเป็น รัฐมนตรีพ่อเคยเป็นสสนะคะ แต่ว่าพอมาถึงรุ่นลูกเนี่ยมันเป็นการรักษาอำนาจแล้วก็ปลูกถ่ายคือให้อาชีพอะค่ะ อาชีพนักการเมืองก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะ อย่างเช่น คุณชวนหลีกภัยนะคะ ลูกก็คือคุณ ลูกชายสรบุตรใช่ไหมคะ เออ คนนี้นะคะ ก็ หายไปจากนิวเดมนะคะ รอบหนึ่งแล้วก็กลับมาที่ได้เป็นสส เพราะว่าคุณอิสระลาออกนะคะ ก็แล้วคราวนี้ก็ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อด้วย เราก็จะเห็นว่า เอ่อ อย่างเช่นคุณทักษิณหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งอย่างนี้นะคะ หรือว่าใครอีกที่มีการสืบทอดมรดกทางการเมือง เอ่อ หลายๆคนนะคะไม่ยกตัวอย่างเนาะ คือเราจะมาพูดว่า เอ่อสมัยก่อนเนี้ย การปกครองของประเทศไทยเนี่ยก็เป็นการปกครองแบบ เอ่อสืบทอดสันตติวงศ์นะคะก็คือรุ่นสู่รุ่นแหละสายเลือด นะคะมันจึงทำให้ระบบคหบดีแล้วก็ข้าราชการ ในสมัยก่อนเนี่ยคือข้าราชการสมัยก่อน ส่งลูกไปเรียนต่างจังหวัดเอ่อต่างประเทศจึง มีคุณสมบัติที่ดีกว่าประชาชนทั่วไปก็คือว่ามีความรู้การศึกษา แล้วก็มีเอ่อ พูดภาษา ได้นะคะแล้วก็ช่วยพ่อแม่นะคะในการไปทำงานไม่ว่าเป็นทหารหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะคุณจะดูจากละครที่ถ่ายทอดมาจากแม่พลอยหรือว่าปลายจวักนะคะของไทย พี บี เอส เนี่ยไปดูได้เลยว่ามันเป็นลักษณะที่เป็น กลุ่มชนชั้นสังคม อยู่ในสังคมประชาธิปไตยซึ่งสืบทอดมาถึงวันนี้นะคะ ชนชั้นทางสังคมที่สืบทอดสายเลือด แต่พอมาปัจจุบันนะคะมันเป็นสังคมที่ก่อนนี้คือมีระบบนายระบบเจ้าขุนมูลนายระบบไพร่ พอมาเลิกทาสใช่ไหมคะพอประชาชนเนี่ยก็คือมาจาก ความเป็นไพร่ พอไพร่ที่ยกเลิกตั้งแต่รัช รัชกาลที่ห้าพอมาถึงรัชกาลที่หกนะคะ ไพร่ที่ขยันทำงานหรือหรือว่า ได้รับการศึกษาคือรุ่นที่สองของไพร่ ที่ได้รับการเลิกทาสมาเนี่ยได้รับการศึกษามีความรู้ความสามารถเพราะฉะนั้นรัชกาลที่หกที่เจ็ดรัชกาลที่เจ็ดนะคะพอคนที่มี ก็คือชนชั้นเจ้าขุนมูลนายคหบดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าไปเรียนต่างประเทศนะคะทีนี้มันก็แบ่งออกเป็นหลายกลุ่มหลายก้อนพอหลายกลุ่มหลายก้อนก็จะทำให้บางกลุ่มก็เป็นการคานอำนาจกันแล้วก็เรื่องของความถูกต้องความดีความไม่ดีเพราะฉะนั้นภาวะผู้นำนะคะมันเกิดจากสิ่งที่อยู่ข้างในอย่างที่ท่านจุรินทร์พูดว่า ผมรู้ตัวดีว่าผมทำอะไรอยู่หลายๆคนก็รู้ตัวเพราะว่ามีความเชื่อที่แตกต่างกันมีความรู้ความสามารถที่แตกต่างกันแต่ว่าไอ้คำว่าผมรู้ตัวเนี่ยมันก็คือรู้ตัวเองทีนี้ พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยพอมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย ลูกของคนต่างประเทศคนจีนเชื้อสายไทย นะคะ เราจะเห็นได้ว่าในการเมืองเราเนี่ยจะมีคนจีนเชื้อสายไทยเยอะมากนะคะคหบดีแล้วก็กลุ่มชนชั้นใหม่ที่เกิดขึ้นมาในสังคมก็คือนักธุรกิจ พ่อค้าพอพ่อค้าเข้ามานะคะมันจึงทำให้การเมืองของไทยเนี่ยมีระบบทุนนิยมเข้ามาเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นแต่ประเทศไทยมันเป็นประเทศอื่นด้วยเหมือนกันนะคะก็คือทั่วโลก นะคะเกิดการค้าขายติดต่อสื่อสารประเทศไม่ได้เป็นเมืองปิด พอประเทศไม่มีเมืองปิดคนเริ่มลูกของประชาชนนะคะที่มาจากไพร่เนี่ยก็ไปเรียนต่างประเทศนะคะจนมาถึงรัชกาลที่แปดที่เก้านะคะรัชกาลที่เก้าก็ไปโตต่างประเทศเหมือนกันรัชกาลที่สิบ นะคะก็โตต่างประเทศทุกคนนะคะแล้วก็โอกาสของลูกเจ้าขุนมูลนายต่างๆที่เคยเป็นข้าราชบริพาร แล้วก็ลูกของ นายเจ้าสัวนะคะ คนที่ทำธุรกิจค้าขายก็ไปเรียนต่างประเทศขึ้นมา เพราะฉะนั้น เราก็ลูกของเจ้าเมืองต่างจังหวัดที่เคยถูก ลดยศถาบรรดาศักดิ์ เช่นเจ้าเมือง ปัตตานี เจ้าเมืองสงขลา เจ้าเมืองนคร เจ้าเมืองเชียงใหม่นะคะ ก็พวกนี้ก็คือมีศักยภาพเป็นพวกรุ่นแรกที่ไปเรียนต่างประเทศ ทีนี้ความรู้ความสามารถพอมันไม่มีระบบชนชั้น ระบบสมัยก่อนใช่ไหมคะ มันจะเป็นระบบของความรู้ความสามารถ เพราะว่ามันเป็นความรู้จาก ฝั่งตะวันตก มันจึงทำให้คนที่ไปเรียนฮาร์วาร์ดก็คือลูกเจ้าก็เข้าฮาร์วาร์ด ลูกเอ่อลูกของชนชั้นทางสังคมชั้นสูงคหบดีก็เข้าฮาร์วาร์ด ลูกพ่อค้าก็เข้าฮาร์วาร์ด ลูกประชาชนก็เข้าฮาร์วาร์ดได้อย่างเงี้ยค่ะ มันจึงทำให้ทุกกลุ่มก้อนเนี่ยมีความรู้ความสามารถเท่าเทียมกัน เข้ามหาลัยเดียวกันในต่างประเทศได้ มันจึงเป็นการเทียบระดับชั้นใช่ไหมคะ ทีนี้พอความรู้ความสามารถมันไม่มีการกีดกั้นทางชนชั้นทางสังคมนะคะ เพราะว่าสังคมไม่ได้อาศัยระบบของข้าราชการในการที่จะขับเคลื่อนสังคม แต่ว่าเป็นระบบของทุนนิยม ดังนั้นพ่อค้า พ่อค้าแล้วก็คุณทักษิณนะคะ คุณเศรษฐาเนี่ยก็จึงเกิดขึ้นในระบบการเมืองไทยนี่ก็เข้าใจว่าทางคุณจำลองนะคะไปเชิญคุณทักษิณมาเป็น รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศตอนนั้นนะคะ เพราะว่าต้องการหาคนที่มีความความรู้ความสามารถและคุณทักษิณนี่ก็เป็นทั้ง พล พลตำรวจโทนะคะที่เรียนจปรนะคะแล้วก็ทำการค้าแล้วก็ไปเรียนต่างประเทศนะคะจบมาจากอเมริกานะคะ เอ่อด็อกเตอร์ของคุณทักษิณเนี่ยไม่ใช่ไทยนะคะคำว่าด็อกเตอร์นะคะในเมืองไทยเนี่ยหลายๆคนนะคะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ที่เอามาเทียบเพื่อ พูดคำนำหน้าให้ดูน่าเคารพเชื่อถือนะคะแต่ว่า ความสามารถคือด็อกเตอร์จากไทยต่างประเทศด็อกเตอร์ต่างประเทศซื้อก็มีนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ จึงต้องดูคำพูดนะคะการกระทำผลงานมาประกอบด้วยเพราะฉะนั้นภาวะผู้นำของแต่ละคนในความหมายและบริบทก็คือดูจากจุดแข็งของคนคนนั้นเพราะว่าประสบการณ์ความรู้ความสามารถของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าตัวภาวะผู้นำเนี่ยแหละค่ะที่มันนำพาซึ่งอำนาจและบารมีแล้วก็ผลการทำงานก็คือวิธีการทำงานมันไม่ใช่คุณสมบัติอย่างเดียวนะคะ มันคือสิ่งที่คุณแสดงถึงวิชั่นวิสัยทัศน์แล้วก็การกระทำผลงานที่ออกมาพอผลลัพธ์ออกมาใช้เวลาไปช่วงระยะเวลาหนึ่งสี่ปีนะคะคนก็จะเห็นผลลัพธ์และคนก็จะรู้ว่าอำนาจที่ได้มาตามยศตำแหน่งที่คนเคารพนับถือกับความเคารพนับถือที่ได้มาจากบารมีบารมีคือการยอมรับในอำนาจนั้นในตำแหน่งนั้นๆนะคะจะเห็นได้จากรัฐบาลนะคะพอยุบสภาไปเนี่ยคนที่เคยเป็นรัฐมนตรีต่างๆบางคนเนี่ยไม่ได้รับความเคารพนับถือเลยนะคะจากข้าราชการข้าราชการเกียร์ว่างเลยเพราะว่าตอนที่ไปมีอำนาจเนี่ยก็คือใช้เขาเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นน่ะ ภาวะผู้นำเนี่ยมันสร้างอำนาจถ้ามีอำนาจอย่างเดียวไม่มีบารมีนะคะ มันจะไม่สามารถครองใจคนแล้วก็พาองค์กรนำพาไปได้ทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้ลูกน้องแบ่งเป็นกลุ่มก้อนนะคะ แข่งแย่งกันดังนั้นเนี่ยต้องมีทั้งภาวะผู้นำนะคะ มีอำนาจแล้วก็มีบารมีเป็นที่รักของคนทั่วไปจึงจะรักษาอำนาจไว้ได้อย่างยาว